สวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับสิงงคือไทยดูแท้พอลี่อยู่ว่าได้เนาะ คือพอดีมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะ
ครับ
อยากได้ชุดหกตัว
ค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบเนาะเออ
เพิ่นเอาเปรียบเทียบบ่
ครับชุดหกตัวพอลี่เป็นจังไดคือยินว่าเขายงกันวัน
ค่ะ
แปดเก้ามีผลงานมาพอลี่ เอาเบิ่งเนี่ย
มี มีผลงานตัวครับ
ไอ้นี่เนาะ
อันนี้ เด่นเก้ากับแปดนั่นเด้
อ่ะ อ่ะครับเบิ่งนะครับ
อันนี้ห้อยฉีดขาจะไปเร่งอะไรเด้อครับห้อยฉีดขา
เออ
ว่าได้แก้ไขอยู่ว่า <laughs> เด่นแปดกับเก้าให้แก้ไข
เออแต่ว่าในหกตัวมีเก้าแปดที่เห็นเนาะ
ครับครับ
เด่นเก้ากับแปด
ครับประเด็นให้มันเก้ากับแปดอืม อ่ะก็ตามนี้เนาะ สำหรับวันที่แปดเนาะลาวพัฒนาก็ถือว่าเข้าในชุดหกตัว อ่าหกตัวนี่ขอดีนเป็นไงกับพอดี
หกตัวนี่มันเฮาเฮ็ดแบบมีสิทธิ์ มาสามมาสี่หลายนะเพราะว่ามันมันหลายตัวเฮาอาศัยหาไปหาเอาสามกับสี่นำ
อืม อืมในห้องเอซี่กับ หวังสองหวังสามเนาะ
ครับครับ
ก็สิว่าเกินนี้เนาะนะครับ
ครับ
สำหรับแนวทาง แต่ว่าให้เฮา เฮ็ดหกตัวนี่มีโอกาสได้สี่ได้สาม
แม่นตัว
อืม ก็ตามต่อนะครับสำหรับแนวทางหกตัวพอลี่เป็นเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ อืม อืม นี่แหละเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับก็ตามต่อ เฮาก็เบิ่งไปแล้วรูปแบบเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดเคยเห็นก็สิเห็นประจำดอกของตัวพอลี่
เห็นปัญญาลีดูนี่มันมันก็มีหลายเลขเนาะเลยเห็นกันดู
<laughs> คนเก่งหลายแนวเนาะเออนะครับ
หาเลยดู
ฟันลาวก็แม่นฟันไทยก็แม่นเนาะ ยังมาถอดรหัสได้อีก
ฮานอย ฮานอยก็เข้าดีติ
ครับผมห้าน้อยกว่าเนี่ยจนไม่มีหมดชื่อ
ชุดรวม
เตรียมลายเนาะได้หกชุดหกตำแหน่งเขา หกเจ็ดตำแหน่งพอแล้วว่าเนี่ยนะครับ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้เนาะ
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับสำหรับ
รวม ค่าจ้างกาแฟ
ผู้เพิ่นคิดเห็นอันยามนอนดึก
<laughs>
กาแฟฮอดหกทุ่ม
ผมจะไปได้มันนี่หรอกมันนอน
อา
เพิ่นทุ่มเทเหลือเกินเนาะ
หกทุ่มเพิ่นก็ส่งกินอยู่หั้นล่ะ
เออ ทุ่มเทเฮ็ดบาร์ความรู้เบาด้วยนอนเด้อ ตื่นเช้า เออ นะครับแต่ว่าเอาคือว่าล่ะเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดให้สุดเพิ่นว่า เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันเห็นเนาะพอดีเนาะ
นำหาหยังบ่เห็นตัวมันสิยอมอยู่บ่คน
อืม
บ่เป็นสิยอมเลย
ครับ แต่มาเบิ่งนำกันว่าพอดีชุดหกตัว มื้อนี้เพิ่นให้ตัวใดมาเนาะ ก็สิมี แนวทางมาฝากมาตอนเรื่อยๆดอก หกตัวเนี่ยเฮาสิวางได้พอดีวางเรียกหกตัวมา วางหกตัวใหม่เฮาก็สิมีตัวเด่น
ให้ว่างอันหกตัวมาให้ตั้งแต่เด่นมันก็ออกสองตัวคือยังบางหนึ่งนั่นล่ะ
อืม
มันเฮาหาตัวเด่นมาวางไว้แล้ว
หาเบิ้ลได้พร้อม
หาเบิ้ลให้พร้อม
ว่าไง
คือเตรียมให้เบิด
หกตัวเตรียมไปเบิดเลย
ครับเตรียมให้หมดเลย
เออไม่ใช่จับกินเลย
อยากได้สี่ก็จับเอาได้อีก
ครับ มันก็เคยช่วงนึงว่าเขาดีฮักเลยเนาะช่วงนั้นเนาะ
ครับ
สี่ตัวแตกเรื่อยได้สามตัวแตกเนาะ
ค่ะ
อืมก็ลองเบิ่งต่อไปนะครับสำหรับในทางพอลี่ฮะพอลี่เอาโชว์ชุดเอ่อจับจับเองก่อนเนาะ
จับเองครับ ครับ จับเอง
อันนี้จับเองเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งพอลี่จับให้เนาะ
ครับผม
อืมกาซิมี่ให้มานะครับสองหนึ่งสี่เจ็ดแปดห้านะครับ เด่นสองกับห้านะครับ ชุดเบิ้ลหกหกสามสามเนาะอันนี้คือลาวหกตัวเด้อนะครับลาวหกตัวนะครับ เอฟ ซี ขอมาแล้วไม่เบิ่งเป็นจังไหนเนาะลาวหกตัวพอลี่ห้าโลนะพอลี่
วันที่สิบ
คือปกติแล้วพอลี่เรียนหกตัวอยู่ประจำเนาะ
ครับครับ
ก็เลยพึ่งพึ่งจะไม่แยกสี่ตัวจากฮานอยมาให้
ครับ เพราะว่ามัน มันน้อยตัว ผู้ลางคนก็ว่าจะได้น้อยน้อยตัวนะ
อืมก็เลยคัดออกจากฮานอยมาให้เนาะ
ครับ
เพราะว่าฮานอยเขาถอดรหัสมาสี่สี่ตัว
ครับ
มันเข้าเล่าประจำก็เลยเก็บชุดสี่ตัวให้แต่ว่าชุดหลักๆดีๆพอลี่เห็นมาประจำเนี่ยคือเห็นหกตัว
ครับ
เท่าไรเท่าไรเนาะ
แม่นครับ แม่น
มีผู้คนอยากเห็นอยากลองอยากเบิ่งอยู่อ้าวแม่นดีแต่พอลี่วันเขาสี่ตัวเนี่ยเป็นจังไดนะนะครับเขาสามตัวดีบอกกันเนาะเอาพอดีโชว์บ้างนะครับชุดพอดีจับให้แล้วเป็นจังไดวิธีจับให้ทำแม่นเที่ยวเห็นเขียนมาแบบ <laughs> อืม
จับมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
เพิ่งเอาเด้อนะครับพอดีจับให้เนาะอืมกะซิมีตัวใดเป็นตัวอ่านเนี่ย
มีสองหนึ่งสี่ เจ็ดแปดห้า เพิ่นจับให้สามตัวก็มีสี่สองเจ็ด สองห้าสอง สองสองแปด สองตัวก็เจ็ดสอง สองห้าแปดสอง เด่นสองกับห้าเบิ้ลหกหกสามสามเด้อค่ะ
อืมนี่คือชุดหกตัวนะครับ
ครับ
อ่า พร้อมกิน
วันหนึ่งมันออกไอ้ ไอ้ตัวเด่นใส่กันเลยสองตัวเลย
ครับ อืมเอานี่เด้อนะครับว่าหกตัวนี่ตัวไหนหกตัวคือตัวนี้เนาะ แดงจับแดงเนาะพอดีก่อนเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นสองสี่เจ็ดห้าสินะครับ แดงแดงไล่ตั้งก็คือสองเจ็ดสี่ห้านะครับ เดี๋ยววันนี้น้ำเงินรวมก็คือหนึ่งสี่แปดห้าสินะพอดีเนาะ
ครับผม
อ่าวันนี้แดงขนาดคือเป็นสองหนึ่งเจ็ดแปดสินะครับ
แม่นครับแม่น
อาจจะมีความมีง่ายก็ได้นะครับอาจจะเป็นสองแปดสี่เจ็ดหนึ่งห้าสินะครับ
ครับ
บาทสามตัวพี่น้องจับมันได้ก็ได้นะจับแบบไล่ได้ก็ได้คือกันครับมีในใจก็สามารถเอาชุดเด่นพอดีไปจับเป็นสี่ตัวสามตัวได้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ไอ้มักเบิ้ลก็มีให้เบิ้ลพร้อม
คือหกตัวนี้คือให้แบบหลากหลายเลย
ครับผม
เอาแต่ตัวเด่นๆมาให้
อ่าลองเบิ่งเด้อพี่น้องมานี่เอาลงเลยครับพอดีก็ถือว่าพอดีให้มาแล้วนะครับสำหรับชุดลาวหกตัวนะครับอ้าวนะครับ
รุ่นกันมือแรงครับ
ตัวนึงมาแรงเดียวไล่สดกันเฮือเอา
ครับครับ
<laughs> อ่าถือว่า
เลขเข้าคงจะได้เฮเนาะ
ไอ้เฮ้เด้อ <laughs> โอ้ยอยาก
ของผู้ใดสิเข้าน้อมื้อแลงหลายหลาย
อืม
ท่านหลายหลายคน
เป็นก็เล่าอะไรไทยก็ พยายามหาให้อยู่ ก็พอดีละใกล้ๆมือคนต้องฝันดีเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ต้องคอยแล่นหาไทยเดนแมนให้พี่ให้น้อง พอดีก็มีฟันแรกก็แล้วละฟันแรกก็ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีจะฝันหนึ่งพอดีฝันแรกฝันเล่าอ่ะ
ฝันแรกก็เกี่ยวกับ
โอ้ยฝันแรกก็มันเข้าดีคักโพดเข้าไปเข้าลาวก็ได้
เนาะ เออ ฝันแรกฝันเล่าเนาะ ส่วนนั้น เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งอีกทีนึงเดี๋ยวสิลงให้อีกทีนึงอยู่ดอกเพราะว่า
เทิงลาวสตาร์เทิงอันนั้น
อืม ฝันแรกก็เข้าดีอยู่ พอดีแล้วก็หลากหลายจังน้อยนะครับได้ทั้งความฝันได้ทั้ง นี่แหละเลขข้าน้อยเลขไทยยังก็ได้เบิดอยู่ แต่ว่าที่แน่ๆนี่เห็นว่าโดนแล้วมันหกตัวนี่แหละ
ค่ะ
กลับหาน้อยเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
มันเลยอาจจะไม่ได้ลงช่องแง่ประจำโคตรกันเลยบ่ค่อยเห็น แต่ว่าไม่ตุ้ยลงช่องแง่ให้เนาะ
ค่ะแม่ตุ้ยแม่ตุ้ยมีช่องเดียวเนาะ
เพราะว่าไม่ตุ้ยมีช่องเดียวอยู่ ครับ
ลงไสมีช่องเดียวแค่นั้น
อ่าพลาดแล้วเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซีนะครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี พันเนี่ย
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ กดไลก์กดแชร์ให้แม่ตุ้ย จนว่าได้พินได้รายได้แล้ว
ครับผม
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี บ่กดไลก์กดแชร์ให้ก็คงจะบ่ได้ง่ายดอกค่ะ
แม่นแม่นครับอืม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ กับรับน้ำจิตน้ำใจเนาะ
ค่ะ
เอาฝากไว้กันโดนๆเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่งอยู่นำกันไปโดนๆนะตัวได้เด็ดตัวได้เด่นก็จะง่ายคือเก่าล่ะ
ค่ะ
เอาสำหรับคนที่ช่วยอีกทีนึงครับผม
พ่อใหญ่ลีสิหาหลากหลายมาให้ครับ
อืม อืม ตามนี้เด้อนะครับลาวของตัว มักตัวใดจับเองได้เด้อนะครับอาจจะว่าจับคือพอเรียกก็ได้
ค่ะ
เราสามารถ จับเองได้นะครับสำหรับในทางเพิ่น ลาวหกตัวเน้นๆนะครับจับให้ทั้งสามตัวสองตัวนะพอได้มักซีจับซีได้เลย
ค่ะ
นะครับบางที่เคยมีหกมาแล้วเนาะพอนี้เนาะ
ครับครับ
เคยมีถึงหกตัวมาแล้วเด้อนะครับ อันนี้ว่าแม่นเรียงรอเล่นนะสามารถไปย้อน ในช่องมารวยปันโชคได้นะครับเนาะ อืม ก็ถือว่าผลงานมีมาตลอดอ่ะขอบคุณพอลี่หลายขอบคุณหลายนะครับพอลี่อ่ะลงเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ